สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เออน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการฝึกสมาธิกับเทรดค่ะ โดยเราจะอ้างอิงเนื้อหาจากสมาธิกับเทรดตอนที่หนึ่งเป็นหลักเลยนะคะ คือหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าเออสมาธิมันช่วยให้ใจเย็นลงได้ แต่คำถามสำคัญวันนี้ที่เราอยากจะเจาะลึกกันก็คือทำไมทำไมสมาธิถึงแบบถูกยกให้เป็นหัวใจสำคัญ หรือบางทีก็บอกว่าเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับนักเทรดล่ะคะ มันมีอะไรมากกว่าแค่การทำใจให้สงบสงบหรือเปล่า
ครับผม
แนวคิดหลักๆ ที่ในเนื้อหาเขาชี้เห็นนะคะ ก็คือสมาธิเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งเลย ที่ช่วยปรับจูนจิตใจเรา ช่วยให้เราควบคุมการตอบสนองทางอารมณ์ แล้วก็เอ่อการตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในสภาวะตลาดเทรดที่มันกดดันมากๆ ผันผวนสูงๆเนี่ยค่ะ ทีนี้ลองมาดูกันหน่อยไหมคะว่าถ้าเราขาดสมาธิ หรือว่าใจเรามันไม่นิ่งพอเนี่ย มันจะส่งผลเสียแบบเห็นได้ชัดๆ ในการเทรดได้ยังไงบ้าง
ครับ จริง ๆ ประเด็นเรื่องการขาดสมาธิในการเทรดนี้ส่งผลกระทบชัดเจนมากเลยครับ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งเอ่อบ่อยครั้งมากๆ มันถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์พื้นฐานที่แบบทรงพลังมากๆ อย่างความกลัวแล้วก็ความโลภ
อ๋อค่ะ ความกลัวกับความโลภ
ใช่ครับสองอย่างนี้แหละครับ เป็นตัวการหลักๆ เลย ที่ทำให้การตัดสินใจของเรามันไขว้เขวไปจากแผนที่เราวางเอาไว้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือไอ้กลไกทางอารมณ์พวกนี้นะครับ มันไม่ได้ทำงานแบบผิวเผินนะ
อืม
มันส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อขายของเราจริง ๆ เลยครับ อย่างเป็นรูปธรรมเลย เช่น สมมติว่าความโลภเข้ามาเนี่ย มันอาจจะกระตุ้นให้เราไล่ราคาซื้อหุ้นที่ราคาสูงเกินไป เพราะเรากลัวตกรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ กลัวไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับ หรือในทางกลับกันเลย ถ้าความกลัวมันเข้ามาครอบงำเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราตื่นตระหนก รีบเทขายหุ้นดีๆ ทิ้งไปเลยเพียงเพราะเห็นตลาดมันแดง
ทั้งๆที่พื้นฐานอาจจะยังดีอยู่
ๆ ใช่ครับ ทั้งๆที่ปัจจัยพื้นฐานอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ซึ่งการกระทำเหล่านี้เนี่ยมันล้วนเกิดจากการที่เราตอบสนองต่ออารมณ์ชั่ววูบ มากกว่าที่จะมาจากการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลนะครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนเป็นกับดักทางอารมณ์ที่แบบนักเทรดหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างเลยนะคะ ทั้งไล่ราคาเพราะโลภหรือว่าขายทิ้งไปเพราะกลัว พอเห็นภาพเลยค่ะว่าอารมณ์พวกนี้มันทรงพลังขนาดไหน แล้วในเนื้อหาที่เราดูกันมาค่ะ มีทางออกหรือว่าเครื่องมืออะไรที่มันจับต้องได้แนะนำไว้บ้างไหมคะสำหรับคนที่แบบเอออยากจะเริ่มฝึกควบคุมสภาวะจิตใจตัวเองดูบ้าง
มีครับ มี ในเนื้อหามีแนะนำเทคนิคที่เรียบง่ายมากๆเลย แต่ก็ทรงพลังนะครับ
หรอคะยังไงคะ
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย คือการฝึกหายใจแบบมีสติ
อ๋อ ฝึกหายใจ
ใช่ครับ วิธีการก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ คือหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ นับ หนึ่ง ถึง สี่ ในใจ
ค่ะ
แล้วก็กลั้นหายใจไว้นิ่ง ๆ อีก สี่ วิ นับ หนึ่งถึงสี่ และค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ อีก สี่ วิครับ
อ๋อ เข้าสี่กลั้นสี่ออกสี่
ใช่ครับ ทำซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่องกันสักประมาณ ห้า นาทีต่อวันก็พอแล้วครับสำหรับเริ่มต้น
แค่ ห้า นาทีเองเหรอคะ
ครับผม การฝึกสั้นๆ แค่วันละ ห้า นาทีด้วยเทคนิคการหายใจแบบนี้นะครับ อาจจะฟังดูเหมือนน้อยนะ
ค่ะ ก็ดูน้อยจริง
แต่จริงๆ แล้วเนี่ย มันคือการสร้างรากฐานที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น คือการฝึกหายใจอย่างมีสตินี่ มันเปรียบเสมือนการออกกำลังกายให้กับจิตใจเราเลย
ๆ อ๋อ ออกกำลังกายให้ใจ
ใช่ครับ มันช่วยให้เราเริ่มสังเกตแล้วก็รู้ทันความคิด หรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขณะได้ดีขึ้น มันเหมือนเราสร้างกล้ามเนื้อทางสติขึ้นมา เพื่อให้เราไม่ถูกอารมณ์อย่างความกลัวหรือความโลภเนี่ยลากเราไปโดยไม่รู้ตัวครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนฝึกให้ใจแข็งแรงขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วการมีวินัยในการฝึกฝนจิตใจแบบนี้นะครับ ผมว่ามันสำคัญไม่แพ้การที่เราไปหมั่นศึกษาหาความรู้ด้านการวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือปัจจัยพื้นฐานเลยนะ
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะว่าต่อให้เราวิเคราะห์เก่งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าถึงเวลาตัดสินใจจริง ๆ แล้ว แล้วเราโดนอารมณ์ครอบงำเนี่ย ก็อาจจะเทรดผิดพลาดได้อยู่ดีจริงไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยมากๆค่ะ โอเค ชัดเจนเลยค่ะ งั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพง่าย ๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าการฝึกสมาธิเนี่ยผ่านเทคนิคอย่างการกำหนดลมหายใจที่เราคุยกันไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของการผ่อนคลายความเครียดเฉยๆ
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆเลยสำหรับนักเทรด เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าไปจัดการกับต้นตอของปัญหาจริง ๆ ก็คือความกลัว ความโลภ
ครับผม
ซึ่งเป็นปัจจัยภายในที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเราโดยตรงเลย แล้วสุดท้ายมันก็จะนำไปสู่การเทรดที่มีคุณภาพมากขึ้น มีเหตุผลรองรับมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และถ้าจะให้มองไปไกลกว่านั้นอีกนิดนะครับ คือนอกเหนือจากการควบคุมอารมณ์ที่เป็นประโยชน์โดยตรงแล้วเนี่ย การที่เรามีสมาธิที่จดจ่อแน่วแน่มากขึ้น มันอาจจะเปิดประตูไปสู่มิติอื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะ
มิติอื่น เช่นอะไรคะ
เช่นการที่นักเทรดคนนั้น สามารถมองเห็นรูปแบบหรือโอกาสบางอย่าง ที่มันซ่อนอยู่ในความเคลื่อนไหวของตลาด ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่จิตใจกำลังว้าวุ่น สับสน อาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้
อ๋อ
เราจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะทิ้งไว้ให้ไปลองสำรวจหรือคิดกันต่อดูได้ครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า สมาธิที่เฉียบคมขึ้น จะช่วยให้เรามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ยังไง อืมสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกที่เราได้เจาะลึกกันก็น่าจะเข้มข้นพอสมควรแล้วนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ